พรีวิว Galaxy S25 Ultra เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ S25 Ultra มาพร้อมดีไซน์กรอบแบนลง แต่เพิ่มมุมเครื่องให้โค้ง จับถนัดมือยิ่งขึ้น ที่หน้าจอรอบนี้ขยายให้ใหญ่ขึ้นเป็น 6.9 นิ้วนะครับ พร้อมขอบจอบางเฉียบสุดๆ เต็มตามากๆ ดีไซน์กล้องเพิ่มวงแหวนเข้ามาด้วยนะครับ คล้ายตอน C46 ทำให้ดูอลังการ แล้วก็ปกป้องตัวเลนส์ได้มากกว่าเดิม ส่วนปากกา S Pen นะครับ ก็มีให้เขียนลื่นๆเหมือนเดิม แต่น่าเสียดายรอบนี้ไม่รองรับบลูทูธแล้วนะ ใช้งานฟีเจอร์ Air Action ไม่ได้แล้ว สำหรับซอฟต์แวร์ S25 Ultra ใช้ One UI 7 นะครับ บน Android 15 หน้าตาใหม่หมด ลื่นไหลเต็ม 10 พร้อมฟีเจอร์ Galaxy AI ครบครัน อย่างไฮไลท์เด่นนะครับ ผู้ช่วย Galaxy AI ที่เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลย แถมรองรับภาษาไทยด้วยเพียงแค่กดปุ่ม power ค้างไว้ อย่างในนี้เราถามว่าค้นหาวันแสดงคอนเสิร์ตค็อกเทลล่าสุดที่ราชมังคลา แล้วก็บันทึกลงปฏิทินนะครับ จากนั้นรอประมวลผลสักครู่นะครับ หมุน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  เสร็จแล้วก็จะแจ้งวันที่ถูกต้องพร้อมบันทึกให้เราเลยแบบนี้ หรืออยากสรุปเนื้อหาจากคลิปยาวๆนะครับ ก็ให้ผู้ช่วยสรุปให้เราได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สรุปวิดีโอและบันทึกลงในโน้ต รอหมุนแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ได้เลยครับ บันทึกลงเรียบร้อย เห็นไหมคลิปยาวๆสรุปมาเป็นหัวข้อตามนี้เลย ด้านกล้อง S25 Ultra รอบนี้ได้กล้องหลังมา 4 ตัวเหมือนเดิม อัปเกรดกล้อง Ultra Wide เป็น 50 ล้านพิกเซลแล้วนะครับ ถ่ายมุมกว้างได้ดีขึ้นไปอีก หรือจะเอามาใช้กับการถ่ายมาโครก็เก็บภาพได้คมกว่าเดิมครับ อ่ะ นี่ตัวอย่าง และด้วย AI ที่เก่งขึ้นนะครับ รอบนี้เราซูมให้ดูตั้งแต่ 0.6 ไปถึง 100 เท่าเลยนะครับทำได้ดีขึ้นจริงๆนะ โอ้โห คมชัด คมมากๆ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปอีก ด้าน Portrait ก็ปรับ skin tone ให้ดีขึ้นนะครับ เป็นธรรมชาติ อาจจะไม่สดเท่าตอน S23 นะครับ แต่ก็ไม่อมเหลืองแล้วก็จริงเท่ากับตอน S24 แล้ว อ่ะ นี่ตัวอย่างไปดูกันเลย ส่วนวิดีโอรอบนี้ถ่ายได้แบบ 10 บิต HDR เลยนะครับ คมกริบ แสงสีชัดเต็มกว่าที่เคยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะ สวยไหมคมเลยแหละ มีฟีเจอร์ Galaxy AI Audio Eraser ด้วยนะครับ ช่วยตัดเสียงรบกวนหรือเสียงดนตรี จากคลิปที่เราถ่ายมาสร้างเป็นคลิปใหม่ได้เลยแบบนี้
และนี่คือ Station Audio Eraser มาทดสอบฟีเจอร์ใหม่ของ Galaxy S25 กันว่าจะทำได้ดีขนาดไหนค่ะ
สายเซลฟี่หายห่วงนะครับ เวลาต้องถ่ายภาพกันเป็นกลุ่ม บางคนหลับตาบ้าง บางคนไม่มองกล้องไม่ยิ้ม ใช้ฟีเจอร์ใหม่นะครับ Best Face นะครับ เปลี่ยนใบหน้าหลังถ่ายได้ เมื่อใช้งานร่วมกับ Motion Photo นะครับ เลือกใบหน้าของเราได้ใหม่แบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าระบบยังเลือกมาไม่ถูกใจก็สามารถย้อนไปดูวิดีโอที่เราเคยถ่ายมาแบบ Motion Photo ได้เลย ทีนี้เลือกได้อย่างถูกใจแน่นอนครับ ด้านสเปคอัปเกรดตัวชิปเป็น Snapdragon 8 Elite for Galaxy นะครับ แรงขึ้น 30% มี Vapor Chamber ใหญ่ขึ้น 1.4 เท่า แต่นอกนั้นยังเป็นชุดเดิมนะ แรม 12 กิก แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จไว 45 วัตต์เท่าเดิม Galaxy S25 Series เปิดตัวเรียบร้อยราคาในเม้นเลย